สีไม่สวยเท่าเอาเนยทอดเนาะ เนยทอดสีจะสวยกว่านี้จ้ะ เสร็จแล้ว ถ้าเราทำก้อนเท่ากันมันก็จะสุกเท่ากันจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาทำหมูเนื้อปั้นทอดกันจ้ะ อาหารเยอรมันง่ายๆจ้ะ คนเยอรมันจะชอบกินมาก บ้านไหนก็ทำเป็นเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ก็จะมีเนื้อกับหมูผสมกันจ้ะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีขายจ้ะ เนื้อกับหมูแบบ ผสมกัน ถ้าเราไม่ชอบผสมเราก็ ทำต่างหากได้เลยจ้ะ ทำแต่หมูหรือว่าทำแต่เนื้อเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ฉันใช้หนึ่งกิโลจ้ะ เนื้อกับหมูผสมกันหนึ่งกิโล แล้วก็มีไข่สองฟอง เอ่อ เกล็ดขนมปัง เกลือกับ พริกไทยจ้ะ อย่างละ ครึ่งช้อนชาจ้ะ หรือว่าจะใส่มากใส่หน่อยก็ได้จ้ะ เพราะว่าฉันนี่ใส่หน่อยเพราะว่า เออ บางทีเขากินกับซอสด้วยเนาะ เดี๋ยวจะเค็มมากจ้ะ แล้วก็มีหอมใหญ่หั่นจ้ะ มีขนมปังก้อน แช่น้ำจ้ะ ขนมปังที่เรากินไม่หมดนะจ้ะ เราเราก็ เออตากเอาไว้จ้ะ มันชื่อ เอ่อ โบยเชียนเนาะจ้ะเนาะ โบยเชียน แล้วก็มี มัสตาร์ดจ้ะ ฉันใช้สองช้อนชาจ้ะ เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาผสมกันจ้ะ ผสมให้เข้ากันจ้ะ ถ้ากลัว แสบมือเราก็ต้องใส่ถุงมือเนาะจ้ะเนาะ บางคนเขาคั่นแบบไม่ใส่ถุงมือ <laughs> จ้ะ แล้วก็ผสมกันไปเลยจ้ะ กำลังหน่อยไปเนาะ <laughs> เคยทำ คลิปแล้วจ้ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูเนาะ อาหารเยอรมัน คนไทยก็ทำได้จ้ะ ทำกินได้จ้ะ ทำเราใส่ตู้เย็นไว้หลายวันได้จ้ะ บางทีก็แช่แข็งจ้ะ ถ้าฉันจะไปเที่ยวเนี่ย ฉันจะแช่แข็งเอาไว้ ทำแช่แข็งไว้ให้ลุง ทีละ หลายๆเลยจ้ะ เพราะว่าเขาเอาไปทำอาหารอย่างอื่นได้เนาะ เขาก็เอาไว้อุ่น กินกับ ขนมปังอุ่นกินกับ มันฝรั่งบางทีเขาก็ไม่อุ่นจ้ะ <laughs> เขาก็กินแบบนั้นเลย บางทีเขาก็ ทำซอสใส่เนาะจ้ะเนาะ ทำซอส ราด ส่วนมากลุงแกจะชอบกินเปล่าๆจ้ะ แกจะกินหนึ่งชิ้นก่อนนอน <laughs> จ้ะ ถ้ามัน เละไปแล้วก็ผสม ใส่เกล็ดขนมปังเพิ่มจ้ะ อยากเข้มข้นหน่อยก็ใส่ ผงปรุงรสไปด้วยจ้ะ ซื้อเขากินบางทีมันก็มีแป้งเยอะมีขนมปังเยอะเนาะจ้ะเนาะ เราก็ทำเองก็อร่อยจ้ะ อ่าได้แล้วเราก็ไปปั้นเป็นก้อนจ้ะ เข้ากันดีก็ ปั้นเป็นก้อนจ้ะ ชอบก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ตามใจชอบเลยจ้ะ ทำเป็นเบนหน่อย นี่จ้ะ แต่ก่อนลูก ลูก ยังน้อยอยู่ก็ทำก้อนน้อยๆจ้ะ ก้อนใหญ่กับก้อนน้อยเนาะ ทำให้คนน้อยกับคนใหญ่ ทำไปโรงเรียนจากไอ้ kindergarten เด็กน้อยอนุบาลจ้ะเวลาวันเกิดเขาหรือว่าเขากินอาหารรวมกันเนาะจ้ะเนาะ เราก็ทำจ้ะแต่ว่า ถ้าเราทำอาหารไปโรงเรียนนี่เราต้อง ทำแบบดูว่าเด็กน้อย เขากินอะไรไม่ได้มั่งเนาะเพราะว่ามี หลายศาสนาจ้ะเขามา เรียนด้วยกันเนาะ <laughs> มีหลายสัญชาติจ้ะเขาก็ไม่กินทุกอย่างอะเนาะ อย่างฝรั่งนี่เขากินทุกอย่างอยู่แล้ว ทำง่ายจ้ะกับข้าวฝรั่งเพราะว่าเขากินทุกอย่าง <laughs> นะ จ้ะเดี๋ยวปั้นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ชอบใหญ่ชอบน้อยตามสบายเลยจ้ะ ฉันจะเอาหอมเข้าไปข้างในหน่อย <laughs> พริกกาดเดลเราลงไปทอดเลยจ้ะ ดูที่มันเหลืองก็พอจ้ะ เราไม่ต้องดูเวลาเนาะถ้ามันเหลืองสวยก็สุกจ้ะ ปิดฝาหน่อย กลับด้านจ้าโอ้ยดำไปหน่อย ฝรั่งเขาบอกว่า ปกติมันก็ดำอย่างนี้แหละ <laughs> ตักพัก ไว้เลยจ้า ซับน้ำมันหน่อย ดำไปข้างหนึ่ง ขอโทษขอโทษ ใช้เนยทอดก็ได้จ้ะ ส่วนมากคนเยอรมันเขาจะใช้เนยทอดจ้ะ ฉันใช้น้ำมันเพราะว่าน้ำมันเยอะมากเลยลูกซื้อมาแบบ ตุนกักตุนจ้ะกักตุน ตุนไว้ให้มาม่าเยอะ บางทีมันไม่มีขายจ้ะน้ำมันเขาเลยต้องตุนเนาะนี่จะหมดอายุ ตุนมากก็จะหมดอายุ
แล้วจ้ะ
สีไม่ค่อยสวยเท่าเอาเนยทอดเนาะ เอาเนยทอดสีจะสวยจ้ะ อืม เราทำก้อนเท่ากันมันก็จะสุกพร้อมกันจ้ะถ้าเราทำก้อนไม่เท่ากันก้อนหนึ่งยังไม่เหลืองก้อนหนึ่งก็ <laughs> สุกก้อนหนึ่งไหมเนาะจ้ะเนาะไม่เหมือนกันโอ้ยพูดถูกไปนี่นะ <laughs> จ้ะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ลองทำดูจะไม่ยากเนาะจ้ะเนาะอาหารเยอรมันง่ายๆจ้ะ ชอบทุกครอบครัวจ้ะ ครอบครัวไหนก็ทำเป็นเนาะจ้ะเนาะลองทำดูจ้า ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้า Guten Appetit.